ครับผมสวัสดีครับคุณแดงครับผม
จ้าหวัดดีจ้า
อยู่อำเภอเมือง
จ้าอยู่อำเภอเมือง
จังหวัด
จังหวัดอุดรธานี
โอ้โหปลูกอินทผลัมมาจากปีแล้วครับ MC1
ปลูกยังไม่ถึง2 ปี
โอ้สุดยอดมาต้นใหญ่แท้
จ้า ปีกับอีกกี่ สิบ หนึ่งปีกับอีก18
ประมาณ
เดือนบ่
อ๋อครับผม
จ้า
โอ้ประมาณ20กว่าเดือน
จ้า
21 เดือน
21 เดือน
ประมาณนั้นนะครับอีก3
จ้า
เดือนก็ครบ2 ปีแล้วประมาณเมษาก็ครบแล้วเนาะ
จ้า จ้า
นี่คือรุ่นปีกว่าลงดินไปแต่ว่าสูงท่วมหัวแล้ว
สูงท่วมหัว
เฮ็ดจังไดได้ขุดดินบ่ครับ
บ่ได้ขุดจ้า
เฮ็ดจังไดคือยังมันคืองาม
เฮ็ดคือปลูกคือพ่นกระทะ
ที่
ผสมดินใส่ขี้งัว
ครับ
ใส่แกลบ
แล้ว
ธรรมดา
ก็เอากองไว้
กองไว้โพะไว้คือพ่นกระทะแล้วก็เอา จก
กล้ามากก็จก
จกเอามือจกเลยปลูกแล้วก็รดน้ำจ้า
<laughs> ที่โอ้มันง่ายปานนั้นเด้นี่
จ้าง่ายๆบ่ยากจักเม็ด
โอ้ยแล้วให้น้ำเดือนละจักเทื่อครับเนี่ย
โอ้ยแล้วแต่อารมณ์
ว้า <laughs>
<laughs> แล้วแต่อารมณ์คิดพ้อยามใดก็ให้
โอ
แต่ว่าบ่ถิ้ม
้ บ่ถิ่ม
เบิ่งดูแลตลอด
แล้วปุ๋ยให้จังไดครับ
ปุ๋ยก็ให้ ให้ เดือนละ เทื่อนี่ล่ะมั้ง
เดือนละเทื่อ
จ้า
เป็น ปุ๋ยหยัง
ปุ๋ยน้ำ
อ๋อแล้วก็ขี้งัวขี้ควาย
ไอ้ขี้งัวขี้ควายนี่ก็ใส่แต่คันมีก็เอามาใส่คันบ่มีก็บ่ได้เอามาใส่
ครับ อ๋อ2 ไร่นี่ปลูกไปเลยแม่นบ่ครับนี่
จ้า
โอ้เต็มนี่ก็เป็นร้อยต้นบ่เนาะ
จ้า
ต้นตัวแม่ประมาณนับเบิ่งแล้วประมาณ 80ตัวผู้ประมาณ 20แล้วนอนี่เฮ็ดจังไดครับนอมันนี่
จ้า จ้า แยกแยก
แยกเลยติ
จ้า
โอ้แยกแล้วมันบ่ตายติ
บ่ตาย
โอ้แยกง่ายๆเลย
แยกง่ายๆจ้า
แล้วก็เอาไปฝังต่อเลย
จ้าไปฝังต่อรดน้ำ
โอ
เฮ็ดคือจั่ง้เราปลูกที่แรกนั่นแหละ
ครับผม
จ้า
โอ้โหแล้วปีนี้เดี๋ยวผลผลิต ออกปีนี้เฮามาซิมกันเนาะ
จ้า
โอ้โหเยี่ยมเลย
ออกแล้ว
ออกแล้วมันบ่
<laughs> เชื่อ กดไลค์
กดไลค์กดไลค์โอ้โหยอดเยี่ยมเลยขอบคุณคุณแดง
กดไลค์ จ้าคุณแดงจ้า
ขอบคุณครับผม
จ้า สวัสดี